พยายามสุดๆแล้วหาของเอ่ออะไรอะที่ห่อของขวัญไม่ทันก็เลยเอาเสื้อพี่ขวัญกับผ้าคีริ้วของสุแล้วก็ดอกไม้ในงานมาพันผูกให้น้องนะคะอ่ะเปาโลจะเริ่มแกะของขวัญแล้วค่ะ
ครับ โคตรตื่นเต้นเลย มันจะมีอะไรอยู่ข้างใน มีเสียงด้วยครับ เป็นนาฬิกาติ๊กตักติ๊กตัก นี่ดอกไม้จากในงาน สวยมาก
อือฮึ จะแต่งให้ค่ะ เพิ่ม
เหมือนนี่เออ
ไม่ได้เออ
ไอ้ยาเหม็นอย่างแรงเลย เอาอะไรมาให้ผม คือการ
พร้อมนะคะก็
โคตรเสียวเลย เฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรเหรอ ไอ้ยาตุ๊กตา ไอ้ยาน่ารักหลาม
อุ๊ย
ขอบคุณครับ
มันต้องแต่งให้พร้อม พร้อมถ่ายรูป
เฮ้ยเอาดอกไม้หล่นเอาไหมเอาไหม